อาโปนะคะ ก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมชื่นชมกับสถานที่ที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงกับมหาวิทยาลัย silpakorn ของเรานะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จักกันดีของคนทั่วไป นั่นก็คือองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ซึ่งที่นั่นเนี่ยมีความน่าสนใจอะไรหลายอย่าง ทั้งอาหารที่น่าทานแล้วก็มีองค์พระปฐมเจดีย์ให้นมัสการและก็สักการะนะคะสำหรับวันนี้นะคะอาโปจะพาเพื่อนๆไปยังไงนะคะ ไม่ใช่นะคะคันนี้นะคะ เราจะไปด้วยมอเตอร์ไซค์นะคะ ค่ะ แล้วเราก็ไปกันเลยค่ะ ถ่ายเพื่อนถ่ายก้อยอะ
เรามีผู้ติดตามเป็นชายหนุ่มด้วยนะคะ ชายหนุ่ม และเบื้องหน้าของเราก็เป็นองค์พระปฐมเจดีย์แล้วนะคะ นี่นะคะคือตลาดค่ะ และนี่คือเป้าหมายของเรานะคะ เพราะว่าตอนนี้หลังจากพวกเราทำงานคอม100หิวมากค่ะ
ไปถ่ายวัดก่อนมา ค่ะ ตอนนี้อโปก็มาถึงแล้วนะคะ สถานที่ที่เรียกว่าองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ นั่นก็คือด้านหลังของอโปนี่เองนะคะ นี่ก็คือองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ซึ่ง ในขณะนี้นะคะ เป็นเวลากลางคืนนะคะโปก็จะพามาชมทัศนียภาพที่บอกว่าเป็นเวลากลางคืน ซึ่ง หลายๆ คนก็อาจจะไม่เคยได้พบองค์พระในเวลากลางคืนนะคะ นี่ก็เห็นไหมคะสวยงามนะคะ ข้างหลังก็มีองค์พระที่บอกว่าเวลาที่นักท่องเที่ยวมาที่นี่นะคะเขาก็จะมานมัสการแล้วก็กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ซึ่งก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวหลาย ๆ คนนะคะ ที่จะมาท่องเที่ยวสถานที่แห่งนี้นะคะ
หิว ไปหาอะไรกินกัน
ค่ะก็หลังจากที่เมื่อกี้นะคะ เราก็ไปชม องค์พระปฐมเจดีย์กันแล้ว ทีนี้ก็มาถึงจุดประสงค์หลักของเราที่มาที่นี่กันนะคะ อย่างแรกที่นักศึกษา silpakorn นะคะ บอกว่าจะนึกถึงเวลาที่หิวนะคะ ก็คือจะเป็น ร้านอาหารที่องค์พระนะคะ ซึ่งจะมีหลากหลายร้านมากเลยนะคะ อย่างเช่นข้างหลังนี้นะคะคือร้านชอโปทะเลนะคะ ซึ่งก็จะมีอาหารที่เกี่ยวกับทะเลนะคะคือมีกระเพาะปลาแล้วก็ต้มปลาค่ะ ซึ่งรับรองรสชาติว่าเยี่ยม
ทอดด้วย
ค่ะ แล้วก็ร้านที่เราอโปนะคะ จะแนะนำนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คือ ร้าน นี้นะคะไอติมลอยฟ้านะคะ ซึ่งเป็นร้านขายไอศครีมนะคะ ที่บอกว่ามีการโปรโมทกันทั่วประเทศเลยนะคะ จะเห็นได้ตามรายการที่เกี่ยวกับ ทีมอาหารหรือว่าพาท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมาถ่ายทำที่นี่บ่อยๆนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่มีชื่อเสียงมากๆนะคะ แล้วก็การันตีรสชาติของไอศครีมนะคะ ว่าอร่อยจริงๆนะคะ ร้านนี้
และมีลูกค้ามากมายเลยนะคะ
ค่ะแล้วก็พิเศษนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณลุงเจ้าของร้านนะคะ ก็ใจดีนะคะที่จะวันนี้ก็จะมาโชว์ลีลาพิเศษนะคะ ที่เป็นที่กล่าวขานกันนะคะ ของไอศกรีมลอยฟ้านั่นก็คือการโยนไอศกรีมนะคะ ขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยรับให้ได้นะคะ เรามารอดูกันว่าอโปของเราเนี่ยจะรับได้หรือเปล่า
อโปน้อยมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ต้องสู้ๆเย้
นี่คือคุณลุงเจ้าของร้านนะคะกำลังจะโชว์ไอติมลอยฟ้าแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมยังลูก Action 안녕하세요 3, 2, 1 action
กัมพูชากัมพูชา
พร้อมยัง Action
โชว์ผลงานหน่อยค่ะโอ้ อาโปทำได้ค่ะ
เนื่องจากอุ้ยไฟดับเนื่องจากว่าเรารับได้เราก็เลยไม่เสียตังค์แล้วเราก็ได้กินฟรี
ยินดีด้วยนะคะอาโป
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการนำเที่ยวของอาโปนะคะ ที่พาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่องค์พระปฐมเจดีย์นะคะ เราก็ได้ทั้งนมัสการนะคะ องค์พระปฐมเจดีย์แล้วก็ได้รับประทานอาหารที่อร่อยๆนะคะ ตามร้านอาหารมากมายวันนี้นะคะโปของเราคนหนึ่งเนี่ย สามารถรับไอติมลอยฟ้าได้นะคะ แล้วก็ได้รับประทานไอติมฟรีนะคะ ถ้าคนไหนนะคะสนใจนะคะ อยากที่จะมา กินไอติมอร่อยๆ แล้วก็เล่นแบบอาโปนะคะ ก็เชิญมาได้นะคะ ที่นครปฐมนะคะ องค์พระปฐมเจดีย์แห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะอาโปก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย